Episode พหล-สะพานใหม่ ใกล้ BTS สายหยุด ใกล้บิ๊กซีสะพานใหม่ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ชั้น 10 ขนาด 34 ตารางเมตร ราคา 12,500 บาทต่อเดือน เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ ห้องน้ำแบ่งโซนอย่างชัดเจน ภายในห้องจะเห็นวิวเมือง